ชมเอ่ยชมงามอารามแท้แลตะลึงได้
ขอเชิญสตรีทั่วไทยเข้าร่วมพิธียกนาง เป็นกิจกรรมซอฟต์พาวเวอร์ ยกย่องเชิดชูเกียรติสตรีด้วยพิธีเจิมหน้านาง
ตัวอย่างสปอตจากห้องบันทึกเสียง Myheart Studio
สวมมงกุฎและรับพระนางพญา ห้าสิบเอ็ด องค์ จากหม่อมราชวงศ์จิราพัฒน์ นินวัฒนานนท์
มาเห็นเต็มตาคลอยพา
เข้มขลัง ศักดิ์สิทธิ์ เสริมดวงบารมี ขอพรปาฏิหาริย์แบบโบราณร่วมสมัย
ตัวอย่างสปอตจากห้องบันทึกเสียง Myheart Studio
สะเดาะเคราะห์ต่อชะตา ล้างอาถรรพ์ให้พ้นจากโรคาพยาธิ ขจัดภัยอันตรายต่างๆ ให้แคล้วคลาดปลอดภัย พร้อมเรียกโภคทรัพย์ตลอดปี
ให้สัก
กำหนดการวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปณวัดพิกุลวรารามตำบลบึงพระอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก
ตัวอย่างสปอตจากห้องบันทึกเสียง Myheart Studio
ติดต่อสอบถาม ศูนย์ เก้า สอง สอง ห้า สอง หก หก เก้า เก้า
นางฟ้าองค์ใดแปลงกายลงมา จึงงามดังเทพธิดาลาวา
ตัวอย่างสปอตจากห้องบันทึกเสียง Myheart